พี่ครับครูฝึกทหารเกณฑ์กับครูฝึกรดเนี่ยเหมือนกันไหมครับคำถามของน้องจิ้งจกฮาร์โมนีเนี่ยดีมากนะครับ เพราะคำตอบเนี่ยคือคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่หน่วยงานที่สังกัด ซึ่งครูฝึกทั้งสองที่นะมักจะรับคนที่จบนายสิบมา หรือคนที่จบรดปี 5 มาเป็นครูฝึก และในส่วนครูฝึกทหารเกณฑ์เนี่ยมีการรับทหารเกณฑ์เนี่ยเป็นครูฝึกด้วยนะครับ แต่ว่าต้องสอบกันภายใน และทุกปลายปีเนี่ยจะมีการรับครูฝึกรดนะครับก็จะรับคนที่จบรดชั้นปี 3 ขึ้นไปนะให้น้องเนี่ยเป็นสมัครได้ที่สวนเจ้าเชษฐ์หรือมทบทั่วประเทศนะครับ ซึ่งถ้าน้องใช้วุฒิม .6 เนี่ยน้องต้องอายุไม่เกิน 25 ส่วนถ้าน้องใช้วุฒิปตรีเนี่ยน้องห้ามอายุเกิน 30 นะครับ ซึ่งถ้าน้องเพิ่งจบนาย10เนี่ยน้องสามารถขอผู้บังคับบัญชานะครับ ให้ย้ายตัวน้องไปประจำที่ศูนย์ฝึกรดนะครับ หรือตามมทบต่างๆ และสุดท้ายเบียร์ขอให้น้องจิ้งจกฮาร์โมนีเนี่ยสนุกสนานในการเป็นครูฝึก